ในการตั้งผมได้เซ็นคำสั่งเรื่องตั้งสถานีครูแล้วก็คณะกรรมการบริหาร ส่วนนี้ระดับเขตแล้ว ก็อยากจะให้ท่านดำเนินการใน2มิติครับคือ ให้ร่วมมือกับสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้ที่เป็นหนี้ในระบบนะ หนี้นอกระบบนี่อย่าไปยุ่งครับมันยุ่งไม่ไหวเราเอาเฉพาะในระบบพอ ก็คือเป้าหมายก็คือให้คุณครูทุกคนมีเงิน เหลือเกินกว่า 30% นะครับอันนี้คือเป้าหมาย นะครับ 2ถ้า ประสานกับ หน่วยงานที่เป็นเจ้าหนี้ จำเป็นต้องปรับโครงสร้างหนี้ก็ต้องปรับ จำเป็นต้องขอลดดอกเบี้ยก็ต้องลดโดยเฉพาะสหกรณ์วันนี้เราพบว่า สหกรณ์แต่ละสหกรณ์ทั่วประเทศไทยเนี่ย มีดอกเบี้ยแตกต่างกันมาก อย่างไปราชบุรีเนี่ยนะครับ เขาคิดดอกเบี้ยแค่ 4.80 บาท นะครับ เงินกู้นะครับ ในขณะเดียวกันมีสหกรณ์บางสหกรณ์ร้อยละ7หรือร้อยละ 6.5 ตรงนี้ก็ถ้าหากเราสามารถที่จะแชร์ สหกรณ์ของคุณครูเราทั่วประเทศเนี่ย มันเหมือนกับรวมสหกรณ์ทั่วประเทศมาเป็นธนาคารครู แล้วก็แชร์ผลประโยชน์ร่วมกันในลักษณะการให้กู้กันและกันในดอกเบี้ยถูก แล้วก็ไปปล่อยกู้ด้วยกันให้ครูด้วยกันเนี่ยให้ครูดูแลครู วันนี้ผมคิดว่ามีช่องทางที่จะประสบความสำเร็จได้ ก็อยากจะฝากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตโดยเฉพาะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตที่เป็นประธานสหกรณ์นะครับ ลงมาช่วยดำเนินการจับมือกันทำเรื่องนี้อย่างจริงจังผมว่าวันนี้ นะครับ เราคงพึ่งคนอื่นไม่ได้แล้วล่ะ สิ่งที่ดีที่สุด ในฐานะที่ผมเป็นประธานสหกรณ์เก่าเนี่ยให้ครูนี่แหละช่วยครู แล้วคุณครูจะได้มีความสุขแต่ต้องชี้ประเด็นให้เห็นว่าสหกรณ์ยุคใหม่ ต้องไม่ใช่แข่งขันกันเพื่อหาดอกเบี้ยสูงกำไรมาก แต่ต้องการแข่งขันว่าทำยังไงจะช่วยครูได้มากกว่ากันแล้วสหกรณ์ก็อยู่ได้อย่างมั่นคง นะฮะนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นช่องทางในการที่จะเปลี่ยน สถานภาพถ้าเราทำร่วมกันอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับความฝันที่เราอยากให้คุณครู มีธนาคารเป็นของตนเองไม่ต้องเอาสหกรณ์นี่แหละเป็นของพวกเราและให้ครูช่วยครู แล้วดอกเบี้ยก็เป็นดอกเบี้ยของครู นะครับ แล้วก็คนใช้คนฝากก็เงินครู นะครับคนกู้ก็ครูแล้วมีผลประโยชน์ก็คืนครูนะครับแต่บนทุกคนอยู่ด้วยกันได้ก็อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้กับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตด้วยทั้งสหกรณ์ เสมาและก็สหกรณ์ ของคุณครูนะครับ